สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับการเช็คหมายแม่น้ำวังวันนี้ ก็มาลอง ดูครับว่า ช่วงน้ำลด จะมีตัว ได้ตกเพลินๆกันหรือเปล่าครับสำหรับเช้านี้ช่วงนี้เก้าโมงครึ่งครับ แต่มีปลาช่อนปลาอะไรขึ้นกัดลูกปลาอยู่ เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันดูครับวันนี้ เผื่อโชคดี เจอกับปลาดุก ช่วงน้ำลด ก็ยังไงก็มาลุ้นกันครับ สำหรับวันนี้ ภาพหมายน้ำก็ค่อนข้างจะแดงอยู่นะครับช่วงนี้ จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ จอกแหอะไรก็ถูกน้ำพัดออกไปหมดแล้ว ได้ลุ้นกันหรือเปล่าเนาะ หน่อยเหยื่อไปนิดนึง ต่อครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับปลาอะไรเอ่ยลาก ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย ปลาแก้มช้ำ ปลาแก้มช้ำครับนะนะ สำหรับหมายแม่น้ำวังยามเช้า ปลาแก้มช้ำ ใสพอทอดครับ ตอกอีกแล้ว อ๋อครับยังไงครับ กินเหยื่อหรือยัง โดนแล้วครับ โอ้ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ปลาสร้อยครับสวยเลย โอ้โหกินลึก กินลึกเลย ระดับ ระดับน้ำบางจุดก็ ลึกบางจุดก็ตื้นครับ ตอกครับตอก โดนหรือเปล่าโอ้โหหลุด หลุดครับหลุด ปลาหมายแม่น้ำวังส่วนใหญ่ก็ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ พอให้ตกเพลินๆนำไปทำกับข้าว เป็นบางมื้อบางมื้อไปครับสำหรับปลาเล็กปลาน้อย จากหมายธรรมชาติ มีเม็ดฟองเข้ามาแต่ยังไม่กินเหยื่อ ลองขยับนิดนึงครับ อ้าว โดนแล้ว โอ้โห หลุด หลุดครับ หลุด กำลังลากเหยื่อพอดีเลย ลุ้นกันใหม่ครับ ลุ้นกันใหม่ ฟองเต็มไปหมดเลย เจอเหยื่อหรือเปล่า ไปแล้ว ลากแล้ว โอ้โห มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห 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 ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โห เป็นกระมังครับ กระมังไซส์ใหญ่ เป็นปลากระมังไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้โห ปลากระมังไซส์ใหญ่ครับ ฟลุกเลยวันนี้ กินเต็มปาก ลุ้นกันต่อ นานๆจะได้เห็นสักทีกระมังใหญ่แบบนี้ ส่วนใหญ่เจอแต่ปลาหมอปลาดุก เช็คเหยื่อกันนิดนึง วันนี้ก็มาดูอาการทุ่น ของหมายธรรมชาติกันบ้างครับ ลองขยับเหยื่อกันนิดนึงเพราะว่า ไม่รู้ว่าข้างใต้นี่จะเป็น สาหร่ายเป็นอะไรหรือเปล่าครับบางทีเหยื่อเราอาจจะจมไปกับสาหร่าย ก็ต้องลองย้ายจุดกันนิดนึงครับ ขยับกันอีกหน่อย ตอกนิดเดียวนิดเดียวครับ ยังไม่ลาก นิ่งไป เช็คเหยื่อกันก่อน สิบโมงยี่สิบนาที ผมมาประมาณเก้าโมงนิดๆชั่วโมงกว่าๆได้สามแต้ม แต้มแรกเป็นแก้มช้ำ แต้มที่สองเป็นปลาสร้อย แต้มที่สามเป็นปลากระมัง ปลากระมังไซส์สวยครับไซส์ฝ่ามือครับ ตอนนี้ทำไมเงียบไป ปล่อยอาหารไปนิดนึง ปลาช่อนก็ขึ้นฮุบลูกปลาอยู่ครับแถวบริเวณน้ำไหล ย้ายจุดกันหน่อย ออกเบาๆแต่ไม่ยอมจม น่าจะเป็นปลาหมอตัวเล็กๆครับ เข้ามาเล็มเหยื่อ มาเหยื่อกันนิดนึง อีกสิบนาทีสิบเอ็ดโมง เงียบไปนานเลยครับ ตอกครับตอกแล้ว ลากแล้ว โอ้โห เป็นปลาหมอครับปลาหมอ ปลาหมอครับอือหือ เป็นปลาหมอ อีกห้านาทีสิบเอ็ดโมงได้ปลาหมอเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ทุ่นตัวนี้ก็เป็นลักษณะ แบบ balance ครับ อาการจะอยู่ในลักษณะของ balance เดี๋ยวเราลอง ให้เป็นไม้ตายดูครับ ใช้ทุ่นเล็กลงมานิดนึง ทุ่นตั้งแบบ balance นี่ ปลาคาบแล้วก็ ทุ่นจะเดิน ทุ่นจะเดินนะครับสังเกตจากปลาหมอกินเมื่อสักครู่ทุ่นเดินครับ เดี๋ยวเราลอง ให้แตะแบบไม้ตายดูครับ ทุ่นขยับแล้ว การทุ่นจะเป็นยังไง แต่แบบไม้ตายครับมี ลากแล้วครับ โอ้โห มีการลากเหมือนกัน ปรับตั้งทุ่นกันใหม่ ตั้งทุ่นแบบ ไม้ตายเบาครับ ตั้งแบบ ทุ่นโผล่หาง มาหนึ่งข้อสีครับแล้วก็ใส่ตัวเบ็ด ตก ปรับ ตามสภาพครับว่าจะดูกี่ข้อสองข้อสามข้อ ให้เห็นชัดเจนครับ ต่อครับต่อครับจมครับโอ้โหจมแต่ไม่ติดนะครับตอนนี้ โอ้โหตัวนี้จมไม่ติด จมแต่ไม่ติด สิบเอ็ดโมงสิบนาที เวลาอีกประมาณห้าสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้านกันครับ ตกพอเพลินๆวันนี้ไม่เจอปลาดุก เจอแต่ปลากระมัง ยกขึ้นนิดนึง เดินครับถอนครับถอน ถอนครับถอนปลาอะไรครับวิ่งลั่นเลย ถอนครับกินถอน ปลาสร้อยหรือเปล่า อืมปลาสร้อยไซส์สวยเลยครับ ลุ้นกันใหม่ครับลุ้นกันใหม่ ถอนสวยมากเลยปลาสร้อยตัวเมื่อกี้ ตอกตอกแล้วก็ถอน การตั้งทุ่นแบบไม้ตายเบาครับ ทุ่นถอนลักษณะนี้ แน่นอนครับได้ตัวแน่นอน มีเม็ดฟองเล็กๆครับอยู่บริเวณ ทุ่นของเรา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาที ย้ายจุดกันอีกนิดนึง โอ้ตอกแรงเลยครับไปไหม จมครับ โอ้โห กระเด็นกระดอนตัวนี้ ปลาหมอ ปลาหมอไซส์สวยเลยสองนิ้ว ลุ้นกันต่อครับอีกครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงเก็บของกลับบ้านกันครับ พอได้วัดเพลินๆอยู่ ได้เห็นอาการทุ่นสวยๆครับวันนี้พอได้กับข้าวมื้อเย็นครับ นิ่งเลยย้ายจุดกันอีกที ครับสำหรับ ช่วงเช้านี้ ก็สามชั่วโมงครับที่มานั่งตกปลาหมายแม่น้ำวังครับ จุดที่เราเคยตกกันในครั้งก่อน ที่ผ่านมาน้ำขึ้นตอนนี้ก็ลดลง ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แต่น้ำก็ยังมีสีขุ่นแดงอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ ก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าค่อยมาเยือนกันใหม่ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับ ช่วงนี้ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาด้วยคันเชิงหลิวหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด มาดูผลงานกันครับวันนี้ พอได้กับข้าว พอได้กับข้าวมื้อเย็นครับวันนี้พอทอดอยู่ ครับสามชั่วโมง กระมังสวยๆปลากระมัง ไซส์ฝ่ามือครับนะนะ สุดยอดครับนอกนั้นก็เป็น ปลาสร้อยปลาหมอครับ พอได้กับข้าวมื้อเย็นครับวันนี้